อุ้ยหัวมันเยอะมากทุกคนดูดิดูดิ อืมจูซี่มากเป็นของเกาหลีนะ หวานฉ่ำ
สวัสดีค่ะ พบกับ Tawinee คนดีคนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารอามายาที่โรงแรม Amari Watergate นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เข้าไปชมกันเลยค่ะ เราเห็น lobster ละค่ะ บรรยากาศห้องอาหารก็เป็นตามนี้เลยนะคะโหใหญ่มากมีก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะ เป็นห้องอาหารนานาชาตินะคะ ว้าวหมูน่ากิน <laughs> ของหวานก็ดูหน้าตาน่ากินมาก เครื่องดื่มก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ก็เป็นที่ของเรา นี่แล้วก็บรรยากาศนะคะ ก็เป็นวิวแถวย่านประตูน้ำนะ ตอนนี้เราเริ่มตื่นเต้นละ เพราะว่าเห็นอาหารมากมายที่แบบเราเดินผ่านนะ ก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เราก็จะโชว์กับเพื่อนๆคอนเทนต์ของเราว่ามีอะไรมั่ง มีทั้งวิดีโอทั้งถ่ายรูปนะคะ ให้ขับทางโรงแรม และตอนนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราพร้อมกินแล้ว
เราก็สามารถออเดอร์เขาได้เลยนะ ก็เอาอันนี้แล้วก็เอาไปให้เขาทางด้านแบบว่า grill station นะ ก็โต๊ะไหนหยิบต้องการเท่าไหร่ก็บอกเขาได้เลยนะจ๊ะ
มีอาหารที่เขาจัดเตรียมให้เรามาถ่ายรูปกันนะคะ ดูสิ ดูดีเชียว หลายอย่างมาก ว้าวว้าวมาก ดู lobster สิ
มาค่ะ มาสตาร์ทด้วยสิ่งที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือซีฟู้ดค่ะ นี่ เอาหอยก่อนเลยชอบหอยมาก ดูดีเชียว เขาต้มมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาอันนี้สักสองอันลองก่อน นี่หอยแมลงภู่นะจ๊ะ แล้วก็สิ่งที่เราชอบมากที่สุดนะคะอุ๊ยเราก็ชอบกุ้งอะ
กุ้งสักสองตัวพอนะ และสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือนี่จ้า oyster นี่นะจ๊ะมีของเกาหลีแล้วก็ของสุราษฎร์ด้วยนะ ของสุราษฎร์ก็ตัวใหญ่นะ ตัวอวบๆอ่ะ เดี๋ยวมาเอาของเกาหลีก่อนเลย ของเกาหลีสักสองตัวก่อน ตัวอวบ แล้วก็ของสุราษฎร์จ้ะ ของสุราษฎร์เขามีฝาด้วยอ่ะ เอาตัวไหนดี ว้าว ลองดูนะจ๊ะ Maybe this one. โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเต็มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูดีเชียวอะดูดิ เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เขามีแบบสามแบบนะจ๊ะ มีแบบว่า French ฝรั่งเศสด้วย แล้วก็เป็นไทยด้วยนะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยเลยอะมาค่ะ อันนี้เราก็จะมาลองแซลมอนเวอร์ลิงตันนะคะ นี่ เรามาลองกันนะ ปกติอะจะเป็น beef ใช่ไหมจะเป็นเนื้อ อันนี้เป็นแซลมอนนะจ๊ะ มาลองกันเลย ว้าว โทษทีนะคะ ถ้าบอกว่ามีอะไรติดขัด ลองกันเลยนะแซลมอนอร่อยมากอ่ะ แล้วก็แบบว่าได้กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นสมุนไพรอ่ะดีอ่ะ กลิ่นสมุนไพรแบบก็ตีเข้าจมูกเลยอ่ะอร่อยอร่อย มาลอง oyster ของเราดีกว่า หอยนางรมเอาหอยนางรมไหนก่อน ของเกาหลีก่อนละกัน ของเกาหลี แต่เราก็มีนี่นะจ๊ะ ของเกาหลีเราจะเอาแบบไหนดีอะเราเอาเลมอนดีกว่าเนาะ เลมอน บีบเลมอนใส่ของเกาหลีนี่จ้า ดูสิมันจูซี่มาก ดูดีเชียวนะ เดี๋ยวขอเอาหอยออกก่อนนะ หอยออกจากเปลือก นี่นะจ๊ะ เราเอาเลมอนใส่ไปแล้วเป็นของเกาหลีนะ ดู อืหวานฉ่ำดีมากสดมาก ไม่คาวเลย เนื้อหวานฉ่ำมาก แล้วก็นี่จ้ะ หอยนางรมสุราษฎร์นะจ๊ะเปิดยังไง ระหว่างรอให้ไปเปิดหอยนางรมให้เรานะคะ เราก็จะมาลองซี่โครงหมูก่อนเลยซี่โครงหมูพริกไทยดำนะทุกคน นี่จ้า ดูดีดูดีคำเดียวค่ะ juicy juicy
พริกไทยดำซอสฉ่ำมาก Thank you. Thank you so much. นะจ๊ะเขาไปเปิดหอยให้เราแล้วจ้า หอยนางรมสุราษฎร์เนาะ เดี๋ยวมาลองพริกไทยดำก่อน เพราะฉันยังไม่เสร็จกับพริกไทยดำเลยนะ อร่อยมาก ซอสอะพริกไทยแบบว่าฉ่ำมากเลย หวานหวานเค็มเค็มๆ ดีดีนี่จ้าหอยนางรมสุราษฎร์ และก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทย เลย เดี๋ยวเอาหอยออกจากเปลือกก่อนเพื่อความง่ายต่อการ แกะนะจ๊ะ ต่อการกิน นะเราก็ลืมเครื่องเลยนี่นะจ๊ะ หอม หอมเจียว แล้วก็พริกเผา แล้วก็นี่ อ๋ออาหารมาเสิร์ฟอีกแล้วนี่มีกระถินด้วย มาลองหอยก่อน หอมมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดถึงเครื่องมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่าเผ็ดมาก แล้วก็ถึงเครื่องอ่ะ ปกติน้ำจิ้มซีฟู้ดที่โรงแรมอ่ะ จะไม่ค่อยถึงเครื่องขนาดนี้ แต่อันนี้แบบ ใช่เลยอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของแท้ของไทยเลยอ่ะ แล้วนี่นะคะ หมูย่างจ้า แล้วก็เขามีขนมปังอันนี้เขาเรียกว่าอะไรมันโถใช่ไหมดูดิ กรอบๆโอ้ยอยากกินอยากกิน เอาเลยนะ dip เลยนะ เราไม่เคยกินหมูย่างเมืองตรังกับหมั่นโถอ่ะ บอกเลย กรอบมากได้ยินเสียงไหม อุ้ยมันโถดีอ่ะ มันโถแบบว่ามันหนึบหนึบอะนะนิ่มๆหนึบหนึบอะ แต่อันนี้กรอบมาก เนี่ย ครั้งแรกที่เรากินหมั่นโถนะ ดี อันนี้ก็เป็นเป็ดย่างนะจ๊ะ โอ้โห ดูหนังเลย ฉันชอบอะไรที่แบบว่ามันดูอ้วนๆอะ แบบว่าหนังอะไรอย่างเงี้ย มากินกันเลย แบบเนื้อแบบว่าเด้ง แล้วก็ smoky เป็ดดีอะเนื้อเป็ดแบบว่าเด้งฉ่ำมาก โอ้ยดีดีเป็ดแบบว่า smoky มาก แล้วเราก็สั่ง grill มานะคะ ก็จะมีแบบว่าสเต็กเนื้อ แล้วก็เป็น กุ้งแม่น้ำ แล้วก็ scallop นะคะ ก็คือหอยเชลล์มาลองกันเลย เดี๋ยวขอติดไมค์ก่อนนะ โอ้ยตื่นเต้นนะลองนี้ก่อนเลยหอยเชลล์เราชอบซีฟู้ดมากค่ะ ลองแบบเปล่าๆ ไม่จิ้มน้ำจิ้ม เด้ง สดหวาน สามคำที่เราให้กับ scallop แล้วมาลองอะไรก่อน มาลองเนื้อเลย ดูเนื้อสิ มันจูซี่มากเลยนะคะ ดูดี สำหรับคนที่ชอบ medium rare นะ โอ้ perfect เลยนะ เนื้อดีมาก เนื้อแบบ เอื้นเข้าไปในปากอ่ะ ไม่เหนียว คือดี ดีเลย แล้วก็เครื่องเทศอะไรให้พาสลีย์อะไรเงี้ย ดีมาก และนี่จ้ะ กุ้งแม่น้ำย่างนะจ๊ะ จะเอายังไงก่อนดี ตัดหัวเลยนะ ตัดหัว ดูซิดูซิอย่างฉันก็ต้องใช้มือนะคะ ขออนุญาต ดูมันก่อนเลยนะ ว่ามันขอบคุณค่ะ lobster มาแล้วจ้าดูมันสิ เอาเลย เอามันอันนี้เลย นี่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดมากทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดอะเผ็ด แล้วก็แบบว่าถึงเครื่องมากเลยอะ อุ้ยมันกุ้งอร่อยมาก มันเยิ้ม ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน มาลอง แล้วก็กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก เนื้อเด้ง เนื้อหวาน แล้วก็มันแบบว่า creamy creamy อ่ะโอ้ยย่างดี ย่างกำลังดีเลย แล้วนี่จ้า grilled lobster นะจ๊ะ ดูสิ อู้สวยมาก ใช้มือได้นะ <laughs> ว้าวทั้ง ดูสิหัวเป็นอย่างนี้อุ้ยหัวมันเยอะมากทุกคนดูดิดูดิ ดูมัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ว้าว ร้อนๆเลยนะ ควันขึ้น ควันขึ้นร้อนๆเลย มาลองมันเยิ้มๆของ lobster เลย ว้า ดูมันสิ น่ากินกับข้าวเปล่ามากเลย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเขาเลยนะคะ แล้วก็ อร่อยมาก อร่อย น้ำลายไหลเลย <laughs> มันดีอะตรงหัวแบบว่าตรงเนี้ย ตรงเนื้อตรงเนี้ยดีมากเลยอะเนี่ยเนื้อตรงมันๆอะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือแบบว่าเด็ดมากเลยจ้า อันนี้นะจ๊ะ โอ้ เราอยู่ห่างไกลผู้คนนะคะ เราก็เลยใช้มือได้นะ นี่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้เลยเนาะ ดีอ่ะ ดีดีดี ดีมาก ปกติอ่ะ ตอนที่เรากิน lobster นะ ไม่รู้ว่ากรรมวิธีการทำเขาเป็นยังไงนะคะ บางอันน่ะ มันแข็งเกินไปอ่ะ แต่อันนี้แบบว่ากำลังดีเลยอ่ะ ไม่แข็งเกินไป ไม่เป็นยางอ่ะ เรือมากินกล้ามกันนะ เราแกะกล้ามไม่เป็นนะทุกคน แต่เราก็จะลองนะคะขอเอาออกก่อนนะ อู้ แล้วเราก็ยิ่งเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่ด้วยนะ อู้ แกะยากแกะเย็นนะเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแกะ lobster นะคะ เนื้อกล้าม เนื้อกล้าม lobster นะจ๊ะ ดี the best มาก ตรงกล้ามนี่คือ the best มาก เราชอบส่วนไหนเหรอ เราน่าจะชอบส่วนมันอะตรงหัวนะ แต่กล้ามก็คือแบบ ปฏิเสธไม่ได้เลยอะ ดีมาก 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 โอ้โห อย่างนี้นะจ๊ะ อร่อย กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ขึ้นสวรรค์ เดี๋ยวเราจะมาลองช็อต Lemoncello นะคะ เราไม่เคยลองนะ เรามาลองกันก็แอลกอฮอล์ 40%นะจ๊ะ Limoncello นะจ๊ะ อู้กลิ่นเลมอนอะ
Thank you so much.
อืม
Okay, thank you.
อู้หวานหวานนิดนึงกลิ่นแอลกอฮอล์ตรงปลาย มันก็โอเคนะ ไม่ได้แรง หมายถึงแบบว่ารสชาติไม่ได้แรงใช่ไหม แต่แอลกอฮอล์ 40%นะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Arancelo เราก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ คือทั้งสองนี้เราไม่เคยลองเลยอู้แต่ดีนะ โอเค แล้วอันนี้นะคะ Arancelo first time จ้ะโอ้อันนี้ดูท่าทางว่าแอลกอฮอล์จะเหมือนจะเตะมากกว่า เขาเรียกว่ายังไงนะ เหมือนแบบกลิ่นแอลกอฮอล์มันจะเตะจมูกมากกว่า แล้วก็รสชาติแอลกอฮอล์มันจะแบบว่า high มากกว่านะ แต่แอลกอฮอล์ 40%ทั้งคู่เลยนะคะ หลังอาหารนะ มาลองนี่ก็เหมือนแบบว่า cut the taste off อะดีเหมือนกัน แล้วก็ตบท้ายด้วยหอยนางรมอีกแล้วจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
Banana Suzette อะค่ะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเครป Suzette อะค่ะ
มาลอง banana Suzette ถ้าผิดถ้า pronoun ผิดต้องขออภัยนะคะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นี่หน้าตาอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเอากล้วยไปเหมือนเชื่อมกับน้ำเชื่อมมาทุกคน ก็น่าลองดีนะ คล้ายๆกล้วยตากปะแล้วนี่เขามีลูกชุบด้วยนะขนมไทยต่างๆนะ อุ๊ยอยากลองกินอันเนี้ยเจลลี่ น่ากินดี
หอมมากหอมอ่ะ หอมแบบว่าคาราเมลคาราเมลอ่ะ อันนี้นะคะ โซนของหวานก็ตามนี้เลย ก็มีทั้ง Eton Mess ก็คืออะไรอ่ะ ไม่ Eton Mess นะจ๊ะ Eton Mess ไม่ใช่ Eton Mess แล้วก็ Orange Mousse นะ แล้วก็นี่ค่ะเค้กช็อกโกแลต มีแบบว่า raspberry ช็อกโกแลต แล้วก็มีฟองดูด้วยนะ ช็อกโกแลตฟองดู อุ้ยเราไม่ได้กินช็อกโกแลตฟองดูน่าจะ10 ปีแล้วอะ แล้วอันนี้ก็อยู่ในมีอะไรมั่ง นี่เปิดดูก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ก็เป็น coconut panna cotta อุ้ยเดี๋ยวเราจะมาลองอะไรนะคะ
รับไอศครีมอะไรดีคะ
ขอเป็นมีรสอะไรบ้างคะ
มีมะม่วง มีมะนาว แล้วก็ cookies and cream แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
ขอเป็น cookie and cream ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ banoffee ก็มี ว้าว เนี่ย น่าสน เราจะอ้วนไหม นี่จ้า banana Suzette ไม่เคยลองนะ นี่นะคะ banana Suzette กับ cookie and cream ไอศครีมนะ มาลองกันเลย มาลองตัวกล้วยก่อนนะ กล้วยแล้วก็นี่มีนี่ มีความแบบว่าเปรี้ยวหวานอะ แล้วก็แบบว่า อันนี้แบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นถั่วๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า งงๆอีกนะ เดี๋ยวขอกินกับไอศครีมก่อน รสชาติจะงงๆนิดนึง นี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ อาจจะอธิบายไม่ถูกเท่าไหร่ ไม่เคยกิน banana Suzette มาก่อนอะ กินกับไอศครีมแล้วดีขึ้นเลยอะ บอกว่าหวานหวานเค็มๆนิดนึง แล้วก็ถั่วๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบว่ามีผงโกโก้อะ อร่อยนะ ได้มาอีกแล้ว อันสองอันนี้ก็เป็นเหมือนเยลลี่เป็นขนมไทยนะ ส่วนอันนี้ก็ข้างบนก็เป็นเยลลี่ และข้างล่างก็เป็นวุ้นมะพร้าวนะคะ มาลองเลย ข้างบนอ่ะ เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยอ่ะคุณ แล้วนี่นะคะก็เป็น mango sago pudding นะคะ ก็เป็นพุดดิ้งมะม่วง กับอันนี้เป็นเหมือนเม็ดสาคูอ่ะ แบบว่า เขามีกะทิกะทิของมันมันดีนะ มันคล้ายๆข้าวเหนียวมะม่วงแต่อยู่ในเยลลี่อ่ะทุกคน แล้วก็มะม่วงอร่อยนะ หวาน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 เปรี้ยวๆ แล้วก็อันนี้ก็คือบานอฟฟี่นะจ๊ะ เสิร์ฟกับแก้วแบบนี้เลย มาลองดู นี่ครีมครีมอย่างนี้ ลองเลยนะ
ก็จะมีกล้วยนะคะ แล้วก็กาแฟ แล้วก็ข้างบนก็เป็นครีมครีมอ่ะ อร่อยนะ บานอฟฟี่อร่อย เหมือนเขาเอากล้วยแล้วก็กาแฟมาตัดเลี่ยนอ่ะ อร่อยเลย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ vlog ห้องอาหารอมายาของโรงแรมอมารีก็มาได้นะคะ อยู่ตรงข้ามแพลตินัมอิ่มมากเลยแล้วอาหารอร่อยมากแล้วเราก็น่าจะบอกไปหลายหลายๆแบบครั้งมากเกี่ยวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะคะทำดีทำถึงถึงเครื่องจริง ๆ แล้วตอนนี้นะคะ เราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามชม vlog ต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาไปกินที่ไหน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาวินีคนนี้หน่อยค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ See ya.
สำหรับบุฟเฟ่ใน Amaya Food Gallery จะมีทั้งหมด 2 ราคานะคะ ราคาที่ 1 1,290 บาทเน็ตแล้ว ก็จะได้ lobster 1 ตัวแล้วก็ lobster tail ด้วยและ soft drink แม่นและราคาที่ 2 ก็คือ 1,890 บาทเน็ตแล้วเช่นกัน lobster และ lobster tail และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบ free flow พาคนพิเศษมาทานกันเยอะๆนะคะ